สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของ อ.สุพรรณ ของ อ.สุพรรณพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเต็มๆ เข้าไปแบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเป็นจังใด นี่จะเป็นงวดมื้อคืนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ งวดมื้อคืนนี่จะเป็น 77 นะคะที่เข้าไป อันนี้งวดวันที่ 12 สองงวดติด สองงวดติด ก็เลยเอามาฝาก FC แฟนคลับทางช่อง เอามาฝาก FC แฟนคลับทางช่องว่าของ อ.สุพรรณสุดยอดสุดปัง สุดยอดสุดปัง ว่าของ อ.สุพรรณถือว่าเดินดีสองงวดติดแล้วพ่อแม่พี่น้องดาราของเพิ่นนี่บ่แม่นสองงวดแล้วบ่ฮือที่เข้าผู้เดียว สรุปทั้ง 11 เซียน 12 เซียนเนาะ ของ อ.สุพรรณเป็นหนึ่งในนั้น เดี๋ยวนี้เป็นดาวซัลโวแล้ว มันเป็นนักฟุตบอลกันอันดับโลกแหละ ของ อ.สุพรรณผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามองเมื่อนี้จะมาลงให้ละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้มาแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ อ.สุพรรณเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะเพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเนี่ยเด้อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะเอาผู้ใดเป็นแฟนคลับ อ.สุพรรณเตรียมตัว เตรียมตัวแคปหน้าจอ แล้วเฮาสิได้เบิ่งว่าของเพิ่นเป็นจังใดเข้าแบบใดประวัติเพิ่นจักหน่อยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะเห็นแล้วว่าหันสองงวดติดให้โชว์ไปแล้วเรียบร้อย เห็นบ่งวดนี้พ่อแม่พี่น้องเข้า89ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ89ตรงๆเข้าตัวเน้นโอ้เข้าบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอเพราะว่าเพิ่นเน้นให้แค่สองหางเด้อแล้วงวดนี้เน้นให้24เข้าตรงๆอีก ของ อ.สุพรรณไว้จับ แล้วงวดนี้ 4004 สามงวดติดติดพ่อแม่พี่น้องสามงวดติดติดแล้วก็มาหลุดงวดนี้เนาะเบิ่งประวัตินำกันสะก่อนพ่อแม่พี่น้อง เราจะได้เอาไว้เป็นแนวทางหลุดสองงวดพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเข้าสามงวดติดติดมาหลุดอยู่สองงวด แล้วกลับมาพังงาดอีก42ตรงๆ42ตัวเน้นตัวจอเน้นให้แค่สองหาง แล้วก็งวดที่สองเข้าไปอีกแล้ว 77 แบบไม่ต้องกลับอีกของ อ.สุพรรณถือว่าสุดยอดสุดปัง สุดยอดสุดปังอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับเตรียมตัวแคปหน้าจอเลยบ่เป็นการเสียเวลา เพราะว่าของเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่ รีบ รีบเร่งไปทำมาหากินเตรียมตัวแคปหน้าจอผู้เขียนเตรียมตัวเขียนพ่อแม่พี่น้องเอาไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเลขมีเข้ามีหลุดพ่อแม่พี่น้องถ้าของเพิ่นหลุดไปก็อย่าว่าเพิ่นเนาะเวลาเลขเข้า เฮาก็ดีใจนำเพิ่นบัดเวลาเลขบ่เข้าเฮาก็ต้องให้กำลังใจเพิ่นเนาะเพิ่นให้มาด้วยใจ เพิ่นให้มาด้วยใจ ทุกคน ชั่วสิได้มาส่ำนี้เพิ่นต้องกลั่นต้องกรองใช้เวลาหลาย หลายวินาทีหลาย หลายชั่วโมงอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องชั่วเพิ่นสิเขียนมาให้ได้สิเอาตัวใดใส่ตัวใดน้อสิเอาตัวใดใส่ตัวใดน้อแม่นบ่ สมุดปากกาเพิ่นอีกแล้วก็เวลาเพิ่นส่งมาให้มาดามอีกเนาะ เอาเห็นใจกันเวลาเข้าอย่าดีใจแต่เวลาไม่เข้าอย่าซ้ำเติมกันเนาะ คันผู้ใดได้ก็ดีใจนำดีใจนำพ่อแม่พี่น้อง อ่ะถ้าใครจะตามของอ.สุพรรณมีไผใดไผตามเพิ่นบ่น้อคันอยากฝากน้ำมกน้ำใจกะ แอดเบอร์ลงเครื่อง ส่งไลน์เข้ามาพ่อแม่พี่น้องมามามาบัดนี้ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอ.สุพรรณ อ่านแชทจากบาทกันเด้อพ่อแม่พี่น้องหลานสาวบ่ ส่งข้อความมาหา
ยายมารับหน่อยได้ไหม
จ้ายายทำงานแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปรับนะคะ ยายกำลังโหลดคลิปอยู่โอ้กำลังอัดคลิปอยู่ค่ะแป๊บหนึ่งรอแป๊บเดียว โอเคเดี๋ยวไปรับเตรียมตัวไว้เลย อ่ะเอามาต่อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยแทรกซ้อนนะจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันเสาร์หลานสาวเลยอยากมาอยู่นำ อ่ะวันนี้ผู้ใดเตรียมตัวไปกับอ.สุพรรณอ.สุพรรณ อ.สุพรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง วันที่17วันจันทร์ที่จะถึงนะคะ เอาผู้ใดเป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงแคปหน้าจอ แคปหน้าจอว่าจะเป็นงวดที่3บ่ รูด8กับ0 2ตัว6หาง10 87 81 60 67อุ้ย67พะนะ60 70 80เบิ้ลจะเป็น88 00 3ตัว3หาง3ตัว2หาง4ตัว1หาง3ตัวก็จะมี0 7 0 0 1 0 4ตัว10 70แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอ.สุพรรณเนาะ2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่87 70 3ตัวเน้น2หาง0 7 0 0 1 0แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอ.สุพรรณกราบขอบคุณขอบคุณอ.สุพรรณอีกครั้งหนึ่งเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะเฮามาเบิ่งของเพื่อนๆบ้างบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะ ของมาดามเด้อค่ะของมาดามเข้าไปแล้วเดี๋ยวคลิป ต่อไปจะเป็นของมาดามเนาะจะลงให้รัวๆเลยค่ะมื้อนี้ทั้งรัฐบาลไทยด้วยพรุ่งนี้รัฐบาลไทยจะออกแล้วเนาะค่ะเนาะของมาดามก็เข้าไปที่77ลาวพัฒนาชอแช่ชัยลงคลิปให้แล้วค่ะชอแช่ชัยลงคลิปให้แล้ว เลขเด่นประจำวันเอาบ่พ่อแม่พี่น้องนี่ไผอยากได้บ่เลขเด่นประจำวัน ของหลวงพี่แขก เข้าไปแต่หนึ่งตัววิ่งตัวรูดถือว่ายังไม่หลุดผู้ใดเป็นแฟนครับอยากให้ลงของไผคอมเมนต์มาพ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามานะคะ แล้วก็ของ เซียนชนะเนาะเซียนชนะก็เข้าไปที่หนึ่งนะคะตัวรูดค่ะตัวรูด เข้าไปเนาะ อยากให้ลงของไผตามของใครอยู่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ของปู่ศูนย์โอ้ของปู่โคราช หนึ่งเข่าทั้งบนทั้งล่างได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ของปู่โคราชถือว่ายังไม่หลุดเพราะว่างวดก่อนของปู่เข่าไปเต็มๆเนาะ มีแฟนคลับ ดูกันดี ขอบบุญขอบคุณปู่ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะของปู่โคราชเข้าไปตรงๆเด้ตัวเน้นตัวจอด้วยงวดก่อนเนาะเอาอยากให้ลงของไผคอมเมนต์มาพ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาเอาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งถ้าผู้ใดจะตามของอ.สุพรรณวันนี้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านพ่อแม่พี่น้องเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุด แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณสู่คู่สู่คนที่เขามาติดตามชมบ่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีอ้าวคือสิแคปหน้าจอหมดสุคนแล้วเนาะเขียนไว้หมดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ